กราบสวัสดีเพื่อนๆกับชาว DirenmaTV อะไรเกมด้วยนะครับ คุณก็อยู่กับออฟ Direnma นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Tarisland ครับผมนะครับ เราก็เหลือ quest ไม่กี่ quest แล้วล่ะที่เราต้องเก็บ ตกปลาก่อนดีกว่า เรายังไม่เคยลองตกปลาดูนะครับ ว่าไงนะครับคุณเมีย เดินเลยเดินเลย เดินเลยคุณเมีย อ่า อุ้ยตกปลาเฮ้ยดึงดึง อุ้ยได้ปลาได้ปลาหมึก เอาไหม ปลาดึงเบ็ด ไม่ได้ปลาไม่ดึงเบ็ดเอ้าโยนไปไกลหน่อย กับกิจกรรม quest สุดท้ายนะฮะมันก็ จะมีบ้าง นะครับผมกับการที่เราต้องมานั่งตกปลา เอา quest เอาอะไรพวกเนี้ย แหม่ปลาไม่ดึง ปลาไม่กินเบ็ดเหรอ เอาไหม ปลาไม่กินเบ็ด รอก่อนครับผม อาศัยความนิ่งด้วย เราจะได้ปลาอะไร พีทผมก็เลเวลตันที่สี่สิบแล้วนะครับผมเฮ้ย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 ดึงอายได้ปลาดีๆทั้งนั้นเลย เอาใหม่สิ แมว แมว ผู้ติดตาม Direnma ตั้งแต่เลเวลสิบกว่าสิบเอ็ดตอนนี้ Direnma เลเวลสี่สิบแล้วก็มานั่งตกปลากันขำๆกัน เฮ้ยเอ้ยดึงดึง โอ้ ของดีทั้งนั้นเลย สามารถคราฟของได้ ปลาไม่กินเบ็ดเลยเว้ย Final ไปดูกันต่อ เช้านี้ก็เก็บ quest ไปนะครับพี่น้อง มีอะไรก็เก็บ quest กันไปสำหรับวันที่เจ็ดของเราเลเวลตันละ พอสี่สิบแล้วก็ chill พอสี่สิบแล้วก็ chill ไล่เก็บทีละ quest ก่อน เอานี้ก่อนเลยดีกว่า Go to Runa Stone
A guard from the plant nursery. That's who the trader.
รับ quest กันก่อนรับ quest ก่อน
Just not you again! How did you find me?
อ่า มาถึงก็ วันนี้น่าจะเอา ก่อนไปทำงานน่าจะแตกสักสี่เอ็ดได้ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับพี่น้อง โอเค เล่นง่ายๆนะครับผมกับเกม Tarisland วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์ มีเวลาไม่มากนะครับผมเล่นได้ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็ไปทำงานละ คอยดูภารกิจ on เกมสักหน่อย เป็นเกมที่เรารักอีกเกมหนึ่งครับผมลองมาจาก สิบสอง Tales Online Tarisland นี่ก็ ผมก็ชอบนะติดใจมากเลย เกมอื่นยังคงพิจารณาอยู่นะครับว่าเกมไหนที่ชอบมั่งแต่ว่าเกมนี้ชอบ Ragnarok Reborn นี่คือแบบ แนวเกมไม่ไหวว่ะภาพแนวตั้งว่ะปวดตาที่เป่งเล่นลำบาก โอเค อันนี้ก็คือ ไอเทม
I enjoy relaxing in the forest.
อ่า
The sound of deer and bird song makes me feel calm.
ในระหว่างที่เราเดินไปนะเราจะเห็นไอ้แสงสว่างวาบๆเนี่ยเดินลงไปเก็บสักหน่อย นะครับพี่น้อง ไปเราไปต่อ บางแมปก็เยอะนะฮะ เก็บไปสะสมไปเรื่อยๆสายฟรีก็อยู่ได้นะฮะ เพราะยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับ อีเวนต์ unlock แล้วครับผมมันจะมีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย กิจกรรมใหม่ของ Tarisland นะครับอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ ลงไปเก็บแบบนี้ เห็ดวิเศษ Honor Ring ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเกี่ยวกับพวกเห็ดนะฮะ ผมลองเก็บไว้ก่อน เผื่อเจอ quest อะไรได้ จบ quest ได้ง่ายๆเลย นะครับผม อ่า โอเคประมาณนี้พอ เดี๋ยวไปดูก่อนไปเผื่อไปรับ quest อะไรอื่นอีกสองร้อยสี่สิบเมตรจะถึงแล้วจะเป้าหมายของเรา เพิ่มความไวหน่อยไรโน เป็นการชมบรรยากาศ Open World จริงๆนะครับผมเพราะบรรยากาศ map ใหญ่มากเล่นไม่มีเหงานะผมบอกเลย เล่นคนเดียวก็มีอะไรทำเยอะแยะไปหมด map ใหม่ได้เปิดสอง map นะครับผม
The Actinopterygii merfolk are timid. I doubt it was them who took the pearls.
ตอนนี้ ผม unlock แล้วนะสามารถเล่นได้แล้ว
We can't take Adio's word for it.
อ้าว
He is untrustworthy.
มาถึงผมโดนอะไรวะเนี่ย
The Actinopterygii village is up ahead,
มาไป ก่อน
but it's too quiet. Could it be some kind of trap?
น้ำแข็งเห รอ อ๋อถ้าเราเดินไปเหยียบมันก็จะแข็งอ๋อประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก
I heard something ahead. Let's check it out.
ไป กับเนื้อเรื่องใหม่ครับผมเลเวลสี่สิบขึ้นไปจะมีเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมา ฉันคือบอสใหม่ แห่งวงการ Tarisland รู้จักฉันไหมฉันชื่อ มอคอลอน
We must stop their massacre.
ดีมากที่เราวันนี้เราต้องไปปราบมันแล้วก็บอสใหม่นะ ไหนลองดิว่าแรงขนาดไหน ลืมไปเราเป็นพีทสาย support นะครับผม damage ไม่มี แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ ฆ่ามันใช่ไหม เวรแล้วพี่น้องเวรแล้ว หิวเลือดก่อน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายก่อนครับพี่น้อง ไม่ไหวนะ ไม่มีใครมาช่วยเราขอเปลี่ยนสายก่อน เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอวิธี การหยุดมันก่อน ไปไกลๆก่อน เพื่อเปลี่ยนสายเป็นสาย อ่ามาแล้ว เปลี่ยนเป็นสายนี้แล้วมา ฆ่ามันมันต้องใช้ skill มันต้องใช้ skill สาย A ในการฆ่ามันด้วยนะครับผมสาย B เป็นสาย support ฆ่ามันไม่ได้ มา เอามันก่อนทีละตัว แต่ว่าสายนี้คือแบบ ไม่อึดนะ จะตายแล้วพี่น้องแต่ว่า damage เอาไว้แบบช่วยตัวช่วยช่วยเหลือตัวเองก่อน อาจจะต้องตายนะ เอ้ามีหนีอีก หกตัวหกตัว อ้าวทีอย่างเงี้ยแม่งเสือกมาพร้อมกันอีก ทุเรศป่ะทุเรศป่ะมาเออมาทีละตัวเดี๋ยว มาทีละตัว เรารอแต่ เอ็น พี ซี ช่วยเราไม่ไหวนะครับผม อ่าบัฟก่อน โอเค สามตัวละสามตัวละมา สู่บอสฉลาม เราจะเปิดภารกิจแมปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อีกสองบอส เดี๋ยวผมจะไล่เก็บหมดอะบอสแมงมุมแมงมุมยังไม่ได้ลงเลยจนเวลตันแล้วเนี่ยจนต้องเปิดอะไรใหม่ๆด้วย อีกสองตัวครับผม เกมเล่นง่ายๆนะครับผม สไตล์เงาๆก็เล่นได้ คนเดียวก็เล่นได้ครับผม ไม่มีเพื่อนก็เล่นได้เกมนี้ ไม่ต้องรอใครนะฮะ ผมติดเกมแบบที่แบบว่าต้องลงมันเป็นทีมเยอะไปหน่อย อย่างเช่นแบบ ถ้าไม่มีทีมก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ย ลงไม่ได้อะไรเงี้ย แต่เกมนี้มันจะมีคนเยอะอยู่นะ คนเล่นเยอะ คนเล่นเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนเล่นนะฮะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดของเรา อ่า ปาบอส บอส ต้องเปลี่ยนเป็นสาย A แล้วก็พอลงดันก็ต้องเปลี่ยนเป็นสาย B แต่ในเก็บ quest เราต้องเก็บเป็นสายนี้ก่อน สลับสายเอา โอเค
You accepted the pearl, which means the contract has been signed.
โอเค
You must now avenge him.
รับ อี เอ็กซ์ พี ไปอีก
Mulholland?
โอ้ อี เอ็กซ์ พี เรื่อยๆ
He isn't even the strongest of Zelos' henchmen,
ได้ รับของสวมใส่ชิ้น ใหม่นะ ครับผมใส่ไปแล้ว
so none of them should be underestimated.
เอ้า แล้วกูไปแดกปลาทำไมวะเนี่ย Dragon Fist บวกสี่ for ห้า minute โอ้ กดผิด โอเค quest ต่อไป quest ต่อไป เนื้อเรื่องจะดำเนินไปยังไง โอ้โห สามร้อยกว่าเมตรเลยเหรอ มี warp ไหมอะ warp ไป warp ไปได้ก็ให้ warp ไปนะครับ ใกล้ขึ้นมาหน่อยไหม ก็ใกล้ขึ้นมาหน่อยครับพี่น้อง เฮ้ย บอสอะไรวะเนี่ย แล้วไม่มีตัวช่วยเลยเหรอ มาแล้วครับ ผม
Rays push the ancient tree!
ปราบตัวนี้หนึ่งตัว
Block them! These rays increase power and deal damage.
อ๋อมีคนช่วยอยู่ มีคนช่วยอยู่
Your turn to block the rays. Careful not to take too many stacks. Block rays, stop the tree from draining energy.
นิ่งไปเลย นิ่งไปเลย damage แรงๆหน่อยสิ บอสต้นไม้นะฮะ น่าจะไปเปิด map ต้นไม้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นักธนูเรายิงกากจังวะ เพื่อนร่วมทางเดินทางของเรา
The heart of the ancient
ยิงไม่แรงเลย
no longer beats.
เก็บอะไรเข้าไป โอเค เราไปเจอกับบอสต้นไม้ที่กำลังจะเปิด dungeon ใหม่ด้วยนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องต่อนะฮะ เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ด้วยที่เราเข้ามาลองสัมผัสดู
I won't.
เขาบอกว่าบอสต้นไม้เป็นบอสธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆเราก็ไม่รู้
Wake up!
โอเค
Are you sure you're all right? You seem to be out of it.
รับ quest ต่อ
Perfect! This is a perfect tree heart.
รับ อี เอ็กซ์ พี เข้าไปอีก
Gruff the ancient tree of war. I heard him crooning folk songs when I was young.
ไกลป่ะไกล ป่ะ ขอดูเส้นทางก่อนไกลป่ะ สาม ร้อยกว่าเมตร
I asked him what he sang about. He said songs reminiscent of his homeland, Velu.
สามร้อยเมตร warp ได้ warp ครับ ผม
To turn Terra
warp ได้ warp
decided to follow Zelo after all?
อ้าว warp ไม่ได้ <laughs> ไม่มี teleport เดินเว้ย ถึงเวลาเดินก็ต้องเดิน ถ้าเราเจอ teleport นะครับผมเราสามารถ movement ได้เลยนะ เราสามารถ movement ได้เลยย้ายไป ภารกิจเลเวลสี่สิบเอ็ดกำลังจะกำเนิดขึ้น จะแตกอีกแล้ว เวลจะสี่สิบเอ็ดแล้ว เพิ่มความไวหน่อยไลโน่
Are we supposed to drink these?
หืม
They don't smell poisonous.
อีกแปดวินาที
So let me try one of them first. I'll go with
เอ้าอีกหนึ่งนาที
red.
มีอะไรเกิดขึ้น มีขวดยา มีขวดยาให้เราได้เก็บ
Potion. Blood red orb. It's the same mark as mine.
ตัวอะไรเนี่ย
I'll detonate it.
ช่วยหน่อยไหมเพื่อน โอ้รู้สึกว่าพีทเราคนเดียวเลยว่ะ
Blood red orb again. Now you detonate.
เออหือเฮ้ย ตายได้ไงวะ อะไรวะน่ะโหโจมตีอย่างแรงอะพี่น้อง โอเค รับ อี เอ็กซ์ พี หน่อย
Blood red orb?
หุย อีกนิดเดียวจะแตกแล้วอีกนิดเดียวจะแตกแล้วได้ชุดใหม่ครับผม ชุดดีกว่าเดิมเลยอ่ะ ชุดดีกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะพี่น้องจริงๆ เอาละครับผมพี่น้อง ขี่ไรโน่ไป โหสี่ร้อยกว่าเมตรเลยเหรอวะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไกลมากไกลมาก รับ quest ก่อน วับไปพื้นที่ใกล้ๆเพื่อไปรับ quest วันนี้ มี quest mission ใหม่เยอะไหมฮะ
So this is Doctor Forest Gemini.
โหค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
I've never heard of
สิบเอ็ด เก็บสิบเอ็ด mission นะครับผมก็คือ
Zelo knows everything about us,
ถ้าเราว่างใน
yet we know nothing about them.
วันพรุ่งนี้วันหยุดของผมนะพรุ่งนี้ ก็มาไล่เก็บให้หมดนะครับผม รับภารกิจด้วยนะครับผมภารกิจใหม่ๆอย่าให้พลาดนะครับผม ส่วนภารกิจนั้น ใกล้ละขี่ไรโน่ไปกัน โอ้โหอีกนิดเดียวจะแตกแล้วสี่เอ็ดแล้วครับพี่น้อง มี quest อะไร รับไปรับไป เต็มแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ quest เก่าๆนะครับผมรับมาไม่ไหวเต็มนะครับผมทำไม่ทันนะฮะ อะไรที่อยู่ใกล้เอาหมดนะครับช่วงนี้ รับได้รับได้ โอเคกับเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับผม ที่เราจะต้องติดตามนักธนูหัวหนอนไปด้วย แล้วตัวอะไรเนี่ย ขี้กากขี้เกลือที่ไหนเอก โอ้โห พี่น้องเอ้ย พีทผมก็ใครที่ทักมาเล่นด้วยก็มาเลยนะจ๊ะ อยากลงดันระดับระดับยากเรื่อยๆนะครับเอาของก่อน เฮ้ย
It's a trap! We can't go any further!
แตกเอายังยังยังไม่แตกอีกนิดนึง ตัวอะไรวะเนี่ยมันอึดจังวะ โห อึดมากพี่น้อง เป็น monster สายพืช เลือดอย่างเยอะพี่น้อง ไม่สะทกสะท้านเลย combo ผมอะ โอ้ย ไปขอบาย ขอบายจ้ะ ไปก่อนหนีก่อน ขอหนีก่อนจ้า แมปไกลปะ โหเจ็ดร้อยกว่า ตรงไหนเนี่ย วาร์ปไม่ได้บางทีต้องเดินนะครับพี่น้องอีกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดินหน่อยเดินหน่อย mission ถือว่า วันนี้รับ quest ประมาณนี้กันก่อน อีเวนต์อัน unlock แล้วครับผม เปิดอีกวันนี้เปิดอีก อีเวนต์หนึ่ง mini boss บอสเปิดกันเพียบเลยวันนี้ ผม พยายามเปิดอยู่นะฮะช่วงนี้ อีกห้าร้อยเมตรอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โดดเป็นไรป่ะ โอ้โหเสียเลือดครับผมจุก โดดจากที่สูงนะฮะ จุกเป็นธรรมดานะครับผม เอ้า อีกสี่ร้อยเมตร อีเวนต์ unlock อีกตัวแล้วโอ้โห map เปิดใหม่แม map เปิดใหม่เปิดใหม่ เราเจอ monster โหดเยอะมาก เราต้องมุ่งไปเส้นทางเฮ้ย จะตกน้ำ เวรละ อีกสามร้อยเมตร ขึ้นไม่ได้อีก ตาม จี พี เอส ไปครับผม กับเส้นทางที่เราจะไปนะครับผม มันเป็นทางที่ยาวไกลมากแล้วผมไม่รู้ผมจะต้องเจออะไร โอเค เพิ่มความไวหน่อยร้อยหกสิบเมตรร้อยสิบเมตรจะจบแล้ว จะเจอแล้ว อีกแปดสิบเมตรจ้า quest นี้ได้จบจบไปสักที เฮ้ย
I, I...
คนแคะ ปีศาจคนแคะ
Oh,
เออเฮ้ยเฮ้ย
oh. You want to continue working for us?
แกต้องการที่จะต่อสู้กับพวกฉันงั้นเหรอ
I'm sorry, we don't need traitors.
แต่เสียใจแกต้องตายเพราะพวกฉันนั่นแหละ มีอะไรให้ผมช่วย Talk with แอร์ ดี
This is what happens to
มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอเชื่อ
traitors?
Serves him right. He doesn't deserve any of our pity.
ยัง นึกว่าให้ level up เลย
Come, let's return to Luen.
ยังไม่ up ให้กูเดินกลับอีกสี่ร้อยกว่าเมตร ตรงไหน ขอวาร์ปกลับไปพลังวาร์ป อยู่ไหนวะ นี่เลย ผมก็จะต้องเดินไกลซะแล้ว กลับไปรายงานท่าน ลีออสด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกับคนแคะ เอา ยิ่งเดินยิ่งไกล
That's all we have.
มันอยู่ไหนเนี่ย
You have done.
ตัวก็ดันแคะตอนเตี้ยอีก มองไม่เห็นนะครับผม
<laughs> Welcome back, the Hollow.
ยา อ้าวเลเวลไม่แตกเหรอ โถ่เอ้ย นึกว่าเลเวลแตกยังครับผม ชุดใหม่เก้าสิบ กุญแจเปิด เปิดได้สิบครั้ง อ่า อ่าเราได้อะไรกุญแจเปิดมา ไข ได้อะไรอ่ะ มีอะไรใหม่มั้งเนี่ย Congratulations for getting มีอะไรสวมใส่ได้มั้งเนี่ย กับกุญแจสิบดอกที่เราเสียไป อีกหนึ่งดอกสิ ได้อะไร ไข อีกดอก อะไรอ่ะ ขายใหม่สิ Congratulation เปิด ขายกุญแจมา เอาไปทำประโยชน์อะไรได้มั่งขายออกมา สองอัน
ขอลาเท่านี้ไปก่อนครับ นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะมัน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 เป็นอะไรที่สุดจริงๆสำหรับ เอ็น บี เอ
สุดยอด
ยาก
ก็โอเคครับพี่น้องแล้วกลับมาติดตามกันในคลิปหน้าครับผมกับ DirenmaTV อะไรเกมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเลเวลยังไม่แตกสี่เอ็ดเลยครับอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้นเพื่อนๆดูอีกนิดเดียวเท่านั้น แหมอยากจะโชว์อีกนิดเดียวเท่านั้นจะสี่เอ็ดละ นะครับผม quest dungeon ใหม่อะไรเปิดใหม่มั่ง มาแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าด้วยครับผมกับ บอสนี้เลย ไอ้ฉลามบก
ลงดันเจี้ยนเมื่อไหร่ครับพี่ชาย